สวัสดีค่ะ ยังไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ วันนี้ แม่น้ำทิพย์นะคะ พามาเล่น Schnee นะคะ <laughs> บรรยากาศสวยงามค่ะ ครั้งแรกนะคะ มาอยู่เมืองดอยชลัน ยังไม่เคยเล่น Schnee เลยนะคะ <laughs> วันนี้จะมาโชว์ให้ดูนะคะ ว่าจะทนความหนาวได้สักเท่าไหร่ปาตามไปเลยค่ะ <laughs> โอ้ยสดชื่น มือเปล่านะคะ ถุงมือยังไม่ใส่ อุปกรณ์ก็เป็นเทือกเขานะคะ บ้านเรานะคะอยู่เมืองอูมนะคะ แต่ว่าบ้านเรา ไม่มีหิมะแล้วนะคะ เราต้องขับรถมา1 ชั่วโมง อยู่เมืองไหนนะคะ แม่น้ำทิพย์ นะคะ
Oberdorf, Oberdorf.
เนี่ยค่ะเทือกเขานะคะ เทือกเขาสวยงามมากเลยค่ะ พี่น้องดูสิคะ อากาศเย็นมาก วันนี้เราจะมาท้าความหนาวกันนะคะ พี่น้อง <laughs> มาค่ะ ว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้าง บน ภูเขาหิมะ <laughs> ครั้งแรกนะคะเพื่อนๆที่มา โอเคค่ะ มา
พี่เพน aufgelegt. <laughs> Sie ist so glücklich.
เดี๋ยวกันให้พี่เดื่มเบียร์กัน
Aber echt wirklich wunderschön.
น้ำทิพย์ เครื่องดื่มอยู่ไหน
อยู่ในรถ
เดี๋ยวไปเอา
พี่แอลกระป๋องเบียร์มาไหม
เอามา อันนั้น พวกหนุ่มๆเขาเดินหน้าไปหายไปไหนแล้วนะตัวเอง ตัวเองเราจะไปขึ้นกระเช้ากันไหม ฮะ หนาวไหมน้ำทิพย์ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกระเช้ากันข้างหน้าอ่ะดูนี่เขา อุ้ย เชิญ Pass out von Leihen
Nein?
Leihen diese zum Leihen.
Skiverleih, Skiverleih, ja?
Ja, geht auch, oder?
Ja, ja.
Ja.
Wo kann wir? Da? Ich glaube hier.
Und ja.
Vielleicht schau mal.
War viel schön gefahren, ne?
Ja.
<laughs>
Aber ich mag nur for wie Kinder, nicht for diese.
Schlittenfahren, meinst du?
<laughs> เนี่ยไม่เห็นหน้าถ่ายได้
อ๋อเขาเป็นเด็กกับพี่
เนี่ยค่ะ ถ้าหนาวเนี่ยค่ะ ก็มีร้านนะคะ ไปนั่งดื่ม
นี่ค่ะ นั่งดื่มกาแฟ
ถ้าเกิดหนาวนี่ เด็กๆก็ สไลด์ลงมานะคะ มีทั้งเด็กอุ้ยเด็กเยอะมากเลยดูดิ
อืมน่ารัก
ตัวเองเราไปเช่าไอ้นี่ตรงนั้นมี
อ๋อ
เช่าไอ้เนี่ยพวกอันเนี้ยอุปกรณ์อ่ะไป ไปเราจะเดินลงทางไหนบอกแฟนตัวเองไป สองหนุ่มนะคะคนขับรถเขาก็ไปนั่งดื่มกาแฟกันแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไป ถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะคะ บรรยากาศ ฮะ
คือเนี่ยให้มันเห็นชะนีตรงเนี้ยแล้วก็คนมาโอ้ยเดี๋ยวรอให้คนมานะแล้วแบบคือจะเห็นแค่เท้าเขาแล้วแบบแค่ขาเขาแล้วก็แล้วก็ตัว
ยาวไปอย่างนั้นเหรอ ฮะ
เอาเราก็ ใส่เห็นไหมเห็นป่ะ
อันนี้พี่ไม่มีความสามารถนะพี่ไม่กล้าเล่นน้ำทิพย์
เห็นไหมดูดิแล้วมันลื่นมากนะพี่
อันนี้อันตรายต่อผู้สูงอายุ เนี่ย ตัวเองอันนี้เขาให้เช่าไปเนี่ย ถามเขาสิมันน่าจะมีนะเนี่ย แต่ว่ามันเกิน
ต้องไปถามตรง information
ใช่ใช่ ดูไปดูสิว่าเขาให้มีให้เช่าไหม นี่วันนี้คนมากันเยอะเลยค่ะ นี่คนมาเล่นอุ้ยสเนกันเยอะเลยค่ะเพื่อนพี่
พี่เพนเดี๋ยวหนูไปถ่ายมั่ง
ไฮ
ฮัลโหล โอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
ท่านมันอะไร เขาไม่บอกอ่ะฮะ ถามเขาดิ แต่เราไปถามลองเออินฟอร์มยนดีกว่า
คอม
ไป
ลื่นคือคอม
เปิดยังเปิดยัง
เปิดละ เปิดแล้วลื่นนะ
Weil war hier die Schneepolizei hat dort das kein Mensch mehr ist.
อย่าปล่อยไปเร็วๆสิเร็วๆ
ไม่เอากลัว กลัว
ไปลื่น
เอาไง
Von ihnen weg.
ปล่อยเหรอ
อย่า
แล้วก็ดึงใช่ไหม
อย่ากันดาว
เห็นพุงแน่เลยนะพี่ เห็นท้องแน่นะ เห็นท้องปะ
ไม่เห็น
ครั้งแรก
ครั้งแรก Aber gut.
ก็เราฟาด
Noch mehr fahren, wenn du.
Noch fahren, aber sie kann, oder?
Ach, alles gut. Die sind dick angezogen.
Oder wir beide, sie kann für uns filmen.
Ja. Eins, zwei.
Und los.
Eins, zwei, tschüss.
Warum hat die Katze gelacht?
Achso, wollen Sie auch haben?
So, ich gebe dir was.
Nein, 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 vergessen Sie es. Einfach nur für den Spaß.
Kinder.
Nein.
Dankeschön, ist nett von Ihnen. Dankeschön.
มาค่ะเพื่อนๆมาเล่นหิมะกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตายละ นี่ค่ะหิมะ ศูนย์ติดลบค่ะหนาว ไปกองนู้นดีกว่าเราไปเล่นกองนู้นกันดีกว่า กองนี้เลย
โอ้ หนาว
ตัดยังเอามือเปล่าเอายังคะ
ลื่น ลื่นอะ
เอายังคะอันนี้มือเปล่านะคะ เดี๋ยวโอ้ตายแล้วไม่สามารถปั้นได้มันแข็งหมดแล้วค่ะ
มันแข็ง
นึกว่าจะปั้นได้อยู่ มันปั้นไม่ได้แล้วค่ะ
มันหนาวไงมันเลยกลายเป็นน้ำแข็งไปละ
จะมาปั้นน้ำแข็งโชว์มันไม่ได้แล้วค่ะ แข็งหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเสียดายจังเลย เนี่ยค่ะแข็งมาก เนี่ยนะคะแข็งจริงๆอะ เสียดายเดี๋ยวงวดหน้ามาปั้นน้ำแข็งให้ดูนะคะ หนาวว่ะ ถ้าขายาวจะดี กดเลยแล้วเราก็วิ่งไปเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยพี่ไปยืนตรงนู้นก่อน โอ้ย เนี่ยมันมีหลุมน้ำทิพย์ ตรงนี้หลุมเยอะตัวเอง
อันนี้ได้อยู่ได้อยู่พี่ได้อยู่ไป
กดยัง
กดแล้ว
กดยังเธอไม่มาล่ะ เอ้าหันหน้าไปตรงนู้นนะ
เออ
เอาเหรอ
เข้ามาเร็ว
ไปเลย นี่กล้องมันอยู่ตรงนี้เธอเดินไปสิ หน้ามันอยู่ตรงนู้น เนี่ยที่เด็กยืนอยู่เนี่ยใช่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  ไปเดี๋ยวไปเล่นด้วย
เดี๋ยวพี่เพชรมาเล่นหิมะกัน
ไปเล่นด้วยเล่นด้วย ตรงนี้ใกล้
นี่ต้องมาแถวแถวนี้
Zeigt gerade über unsere Bahn.
อันหนึ่งสองสามรับของหนูด้วยหนูรับของพี่เพชร อุ้ยเย็นเย็นมือ เย็น มันเย็น ต้องเอาถุงมือใส่
ถุงมือเหรอ ทนไหวไหม ทนไหวไหมมา มา เอาถุงมือใส่ ใส่ถุงมือก่อนนะคะไม่ไหว เธอจะไกลกล้องไปแล้วนั่นน่ะ หนุ่มสองหนุ่มยืนรอแล้ว
โอ้ my god หนาว
เอาเร็วหนึ่งสองสาม เสร็จยัง มาใกล้ๆหน่อยมาใกล้ๆอ่ะรับ น้ำทิพย์มา
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวโยนไปหากล้องดีกว่า นะ เราจะโยนไปทางนี้
อุ้ยมันแข็งอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่อ่ะหนึ่งสอง สอง
เย็ด
อุ้ยแต่จริงๆเราทำเป็นภูเขาได้นะตัวเอง นะเนี่ย เราทำได้อยู่นะ แต่ถ้าเรามีเวลา เนี่ย นะเอามารวม
อุ้ยแต่มันแข็งมากเลยพี่
ก็ฝากเอาแต่ข้างบนไง นี่ไง เนี่ย ได้ยัง ได้ยัง
อุ้ยรำคาญอ่ะ